ฮัลโหลทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคน และสำหรับคลิปนี้มากลับมาที่ไข่ Amazing อีกทีหนึ่งครับ ติดใจครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราได้กำไรไป สอง เอ็ม เลยนะท่านผู้ชม มาคลิปนี้ หนึ่งร้อย ใบครับ จัดแบบจุกๆเยอะกว่าเดิม ห้าสิบ ใบเลยนะครับ คลิปผ่านที่ผ่านมาก็ ห้าสิบ ใบเนาะสำหรับไข่ Amazing นะครับ ที่ได้กำไรเยอะๆเลยก็คือไข่ม่วงนะ แต่ตอนนี้ไข่ม่วงแม่งแพงเว้ย ผมก็เลยเอาไข่ Amazing มาเปิดก่อนแล้วกัน ไข่ม่วงอ่ะซื้อมา ห้าสิบ ใบแล้วลงทุนไปเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ก็ได้กำไรมาประมาณ สาม เอ็ม ได้กำไรเยอะกว่าด้วยนะครับ ราคาตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคาเท่ากันกับไข่ Amazing นะ แต่ว่าได้กำไรเยอะกว่านะครับ แต่ตอนนี้ไข่ Amazing ผมซื้อมา หนึ่งร้อย ใบเนี่ย ก็ตกใบละ หนึ่งแสน นะ ก็ทั้งหมด หนึ่ง เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ สิบ เอ็ม นะครับผม หนึ่งร้อย ใบนะครับ ใบละ หนึ่งแสน นะ หนึ่งร้อย ใบก็ สิบ เอ็ม นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า สิบ เอ็ม ที่เราลงทุนไปเนี่ยจะได้คืนมาทั้งหมดกี่ เอ็ม นะท่านผู้ชม รวมขายของรวมหักภาษีภาษีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เหมือนเดิมครับที่มีราคาก็เป็นสฟิงค์กับ Black Uniform นะครับผมที่มีราคานะหูเอลก็ขายได้นะท่านผู้ชม หูเอลก็ขายได้นะครับอันละ หกแสน นะผมขายไป หกร้อย เค นะครับ แล้วก็กล่อง skill บวกสามบวกสี่บวกห้านะครับ ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่ ส่วน อี เอ็กซ์ พี Booster นี่ถือว่าเท่าทุนนะครับ แล้วก็ถ้าได้กันแตกนี่อันนี้ได้กำไรอยู่แต่ไม่เยอะนะ ถ้ารวมขายแล้วก็หักภาษีเนี่ยอันนี้ก็กำไรอยู่ประมาณ สองหมื่น ประมาณนั้น หมื่น สองหมื่น นะไม่เยอะนะครับ กล่อง skill บวกสามเนี่ยเปิดได้หนึ่งครั้งมันจะได้ห้ากล่องนะ ตกกล่องละ สามหมื่นห้าพัน นะท่านผู้ชม อันนี้จะได้กำไรเยอะมากถ้าได้บวกสามนะ บวกสี่จะตกกล่องละประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนบวกห้าก็ตกกล่องละประมาณ หกหมื่น นะครับ บวกห้านี่ก็ได้แค่สองกล่องต่อหนึ่งต่อไข่หนึ่งใบนะครับ ก็กล่องละ หกหมื่น ก็เป็นแสนสองนะส่วนบวกสี่ได้สามกล่องนะครับ กล่องละ สี่หมื่นห้าพัน ก็อันนี้จะได้ประมาณ แสนสามหมื่นห้าพัน นะ ส่วนอันนี้กล่องละ สามหมื่นห้าพัน ได้มาห้ากล่องนะ ก็จะเป็น แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย ถ้าได้บวกสามเนี่ยจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม บวกสามจะคุ้มสุดนะสำหรับกล่อง skill นะครับ แล้วก็ส่องมันจะสุ่มเนาะ ได้ทีละสาม ทีละหนึ่ง ทีละสอง ทีละห้า อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าได้เยอะหน่อยก็คุ้มนะครับ ส่วนใบบวกนี่เกลือ เข็มเกลือนะครับ แล้วก็เซ็ตโจรสลัดนี่ก็น่าจะเท่าทุน แต่ว่าขายยากหน่อยนะ ตอนนี้ก็ยังขายไม่หมดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยยังขายไม่หมดเลยนะ ถ้าเป็นสฟิงค์กับยูนิฟอร์ม อันนี้คือคุ้มทุกอันเลย อันนี้ก็คุ้มอยู่ เครื่องบินเจ็ตอันนี้นะครับผม ส่วนแว่นอันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนปีกอันนี้ก็ยังคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็หมวกโจรเนี่ยขายได้อันละ สามแสนห้าพัน นะ ผมขายออกไปหมดแล้วนะ สำหรับหมวกโจรไม่เหลือแล้วนะ ได้มาสามอันขายออกไปหมดแล้ว ยังเหลือพวกเสื้อนะครับ ที่ยังขายไม่ออก หมวกนี่แพงสุดนะ เพราะว่าหมวกมันบวกสเปรย์แล้วก็บวก crit damage ด้วยนะครับ ก็เลยมีราคาหน่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลย พูดยาวแล้ว เดี๋ยวคนกดหนี <laughs> มาครับผมท่านผู้ชม หนึ่งร้อยใบสำหรับไข่ Amazing ฝากกระทืบไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะครับผม ไป หนึ่งใบก่อนแล้วกันนะครับ ใบแรกกระแทกมาได้บวกห้ามาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ จัดไป เอ้ย ได้เสื้อสฟิงค์ครับ รอบที่แล้วเราก็ได้เสื้อมานะ ยังขายไม่ออกด้วยนะ อยู่ในโกดังนะครับ <laughs> เสื้อก็ยังขายไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมขายราคา ห้าแสน นะครับ ยังขายไม่ออกเลย วันแรกผมขาย หกแสน แล้วก็เมื่อวานขาย ห้าแสน ไอ้ ห้าแสนห้า วันนี้ขาย ห้าแสน ก็ยังไม่ออกนะ สามวันแล้วนะ เสื้อสฟิงค์เนี่ย <laughs> ขายยังไม่ออกเลยนะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย ออกยากมากนะครับ ไป โอเค เกลือครับ เกลือมาแล้วหนึ่ง ปึ๊บ หน้า อันนี้ก็ยังถือว่าเท่าทุนนะ ยังไม่ถือว่าเกลือนะ เกลือมาสองครับ จัดต่อ อันนี้อันละเจ็ดหมื่นเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด อันนี้กำไรครับ อันนี้เกลือครับ โอ้โห เกลือมาสามนะ สุ่มแก้วก็เกลือนะ ลืมบอกไปเลย อันนี้เกลืออีก โอ้โห ได้มาแค่ห้าใบเองนะครับ ใบบวก อืม เกลือมาสี่ครับ เกลือออกรัวๆเลย เย็ดเป็ด โอ้ เกลือ หก เกลือมาหกใบแล้วนะท่านผู้ชม เกลือมาเจ็ดครับ ลองทีละสองดิ ทำไมมันเกลืออะไรขนาดนั้นวะ โอ้ โอเค เฮ้ย ได้กางเกงสฟิงค์ด้วยว่ะท่านผู้ชม กางเกงโจรสลัดแล้วก็กางเกงสฟิงค์ครับ อันนี้คือเกินคุ้มแล้วครับท่านผู้ชม นะ ระดับ ultimate กับอันนี้น่าจะระระดับ rare นะครับ กางเกงเนี่ย อันนี้คือคุ้มสอง สองใบเลยนะ ทีละสองมันหมานว่ะ กางเกงมาอีกหนึ่งครับ เกลือมาอีกหนึ่ง เกลือมาแปดแล้วนะ ปึ๊บ กล่อง skill กับใบกันแตก อันนี้น่าจะเท่าทุนนะครับ ใบกันแตก ส่วนอันนี้ได้กำไรเลยครับ ห้ากล่อง กล่องละ สามหมื่นห้าพัน ครับ อันนี้คือกำไรครับ ไปครับ อีกสองใบ โอเค เสื้อ แล้วก็เกลือมาอีกหนึ่งนะ เสื้อเท่าทุนนะครับ ตอนนี้เกลือเรามาเก้าใบแล้วนะ ปึ๊บ เกลือมาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เกลือสิบใบนะครับ เปิดไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบนะครับ เกลือมาสิบ คุ้ม คุ้มไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเท่าทุนมา มาบ้างนะครับ รอบนี้ขอสามใบแล้วกันท่านผู้ชม ไป ขอจังๆ โอเค ได้แหวนกับมือมา อันรอบนี้คุ้มหมดเลยนะ มือเท่าทุนครับ แหวนได้กำไร กล่อง skill ได้กำไรครับ โอเค ไปต่อที่สามใบครับ ปึ๊บ สองกำไร กำไร อันนี้ก็กำไร โอ้โห กำไรหมดเลยครับ รอบนี้ไม่มีขาดทุนครับ สามใบรอบนี้ เฮ้ย บวกสี่มันได้สี่กล่องเหรอ นึกว่าได้แค่สามกล่อง อ๋อ แสดงว่าคุ้มเลยเนี่ย กล่องละ สี่หมื่นห้าพัน สี่กล่อง แสนแปดครับท่านผู้ชม ไข่ใบละหนึ่งแสนได้กำไรมาแปด แปดหมื่นยังไม่รวมหักภาษีนะ เออ จัดไปครับ สามใบอีกครั้งหนึ่ง เกลือมาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ เกลือเท่าไหร่แล้ววะน่ะ โหนี่โคตรคุ้มเลยนะเนี่ย เกลือเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห เกลือมาอีกสอง เกลือน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ ใบแล้วนะ ปึ๊บ อี พี Booster เท่าทุนนะ อันนี้เท่าทุน แล้วก็เกลือมาอีกหนึ่งครับ เกลือน่าจะ สิบสี่ ใบแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ เกลือมาอีกสอง เย็ดเป็ด เกลือ สิบหก นะ เกลือ สิบหก แล้วท่านผู้ชม ลดมาทีละสองแล้วกัน เกลือ สิบแปด ครับ โอ้โห เย็ดเป็ด โอเค กันแตกสามใบครับ อันนี้คือเกินคุ้มแล้วนะครับ ใบละหนึ่งแสนสองนะ ก็สามใบ สามแสนหกครับ อันนี้ไม่รู้ราคา เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งก่อน แต่ว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ เกลือประมาณ สิบแปด ใบแล้วตอนนี้ ปึ๊บ เกลือมาอีกหนึ่งเป็น สิบเก้า ครับ ไปอีกสองใบ ปึ๊บ เกลือมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบ ครับ เกลือ ยี่สิบ แล้วนะท่านผู้ชม เปิดไปทั้งหมด สี่สิบแปด ใบ เกลือมา ยี่สิบ ครับ ครึ่งต่อครึ่งนะ อือหือ เกลือ ยี่สิบสอง ครับ เย็ดเข้ ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งแล้วกันรอบนี้ ปึ๊บ โอเค อันนี้คุ้มเว้ย เกลือ ยี่สิบสอง เอ้ย มาอีกสามใบครับ กันแตก คุ้มแล้ว เกลือยังอยู่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วครับ เกลือ เกลือมา ยี่สิบสาม แล้วท่านผู้ชม เกลือ ยี่สิบสี่ เย็ดเป็ด เฮ้ย เกลือ ยี่สิบห้า ทำไมเปิดทีละใบมันเกลือวะท่านผู้ชม เกลือ ยี่สิบหก อะไรวะน่ะ เฮ้ย เกลือ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวนะ โอเค กางเกงมาเท่าทุนครับอันนี้ โอเค เท่าทุน เกลือ ยี่สิบแปด ครั้งครับ โอ้ ผมเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ไหวว่ะ เอ้ย เป่าเต็มเหรอ โอ้โห ล้นไปเยอะเลยเนี่ย อ๋อ ล้นมาหน้าหนึ่งนะท่านผู้ชม ตอนนี้เปิดไปแล้ว หกสิบ ใบนะ เกลือไปเท่าไหร่แล้ว เกลือ ยี่สิบแปดหรอใช่ไหม ไอ้เหี้ยลืม <laughs> ย้ายเซิร์ฟแป๊บเดียวลืมเลย เกือบน่าจะเกลือไป ยี่สิบแปด นะครับ อีก สามสิบสอง ตอนนี้คุ้มยังไม่ถึง ยี่สิบ ใบนะ แล้วก็จะมีเกลือ ยี่สิบ กว่า แล้วก็เท่าทุนอีก ยี่สิบ กว่าใช่ไหม เท่าที่ดูนะครับ แต่สฟิงค์มาสองนะท่านผู้ชม เอาเรื่องอยู่ เสื้อก็ยังขายไม่ออกเลยในโกดังอ่ะ ขาย ห้าแสนยังขายไม่ออกเลย มือนี้ก็ยังขายไม่ออกสักอันเลยนะครับ แหวนนี้เท่าไหร่เนี่ย status ดีไหม โอ้โห status กากด้วยนะครับ น่าจะประมาณ สองแสนอะ แสนกว่า สองแสนอะนะครับ แต่ได้กำไรอยู่ แต่ไม่เยอะนะ แหวนนี้นะ กันแตกมาเจ็ดใบแล้ว โอเค ไปเปิดต่อครับ มาท่านผู้ชม สี่สิบ ใบสุดท้ายครับ ฝากท่านผู้ชมด้วย กระทืบไลค์กับคลิปนี้เยอะๆหน่อยนะครับผม จัดไป ปึ้ม เกลือมาอีกหนึ่ง เวน เกลือมาสอง เย็ดเข้ ครั้งที่สามนี่ไม่ควรนะ อืม โอเค เท่าทุน ครั้งที่สี่มาอยู่ โอเค ได้กำไรครับ โอเคกำไรครับ เอ้าอะไรวะเนี่ย กดผิด โอเค อันนี้เท่าทุนครับ ได้ใบเดียวเย็ดเป็ด โอ้โหไม่มาเยอะๆวะ เกลือมาอีกท่านผู้ชม โอ้โห ทีละห้าใบด้วย แม่งโคตรเกลือเลยนะเว้ย เอ้ย โอเค ได้อันนี้ อันนี้แพงนะท่านผู้ชม อันนี้ สองสาม เอ็ม เลยนะ เนี่ยที่ผมเปิดได้ผมยังไม่ขายนะ ในสองคนขาย ห้า เอ็ม นะ ในสองที่ผมผมดูเมื่อกี้ คนขาย ห้า เอ็ม นะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยหน้ากากเนี้ยมันเท่นะ เอาไว้ทับทับโคนนะ เท่มากนะครับ หน้ากาก Black Uniform แต่มันได้ซ้ำมาดิ ผมอยากได้แหวนว่ะ ถ้าได้แหวนมาผมเอามาใช้เลยนะ แหวนของเซตยูนิฟอร์มเนี่ย คือ status มันดีค่อนข้างดี ราคาถูกด้วย แต่ตอนนั้นผมผมคิดน้อยไปหน่อยไปซื้ออันนี้มา สอง เอ็ม บวกเจ็ด รู้สึกไม่คุ้มเลยนะครับเฮ้ยถือว่าโคตรคุ้มเลยเนี่ย อันนี้ก็ตีไปสักประมาณ สอง เอ็ม แล้วกันนะ ไอ้ที่ผมเปิดได้เมื่อกี้เนี่ย Fog Mask ของยูนิฟอร์มเนี่ยนะครับ ก็ตีไป สอง เอ็ม ใบไข่ใบละแสนนะ เราได้กำไร หนึ่งจุดเก้า เอ็ม อ่ะท่านผู้ชม คิดดูดิ ไปครับ เปิดต่อ โอเค เท่าทุนอันนี้ ทำไมไม่มาทีละสามใบวะกันแตก โอ้ใบบวก ขอสองใบดิ จัดไป โอเค จนสลัดทั้งสองเลยนะ เป็นหมวกกับมือนะครับ ไปต่อครับ ปึ้ง โอ้โห เกลือทั้งสองเลย เย็ดเข้ ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะเฮ้ยหรอนึกว่าเกลือมาสองอีก งงเลยนะเนี่ย จังหวะนี้ อ่ารอบนี้ขอสามแล้วกัน เฮ้ย ชื่อขึ้น เฮ้ย ได้หลัง Black Uniform เฮียคุ้มทั้งสามอันเลยท่านผู้ชม Black Uniform คาตานะ อันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ สามสี่ แสน น่าจะไม่แพงนะอันนี้ แล้วก็กันแตกมาอีกสาม อันนี้ก็คุ้มนะครับ กล่อง skill บวกสี่อีกสี่กล่อง คุ้มทั้งสามใบเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีขาดทุนเลยนะครับ ไม่มีเท่าทุน ไม่มีขาดทุน คือคุ้มทั้งสามเลยนะ จัดต่อแล้วกันสามใบ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นเลยเว้ย อ๋อ ขึ้นอยู่แต่ช้า โอเค เกลือมาหนึ่งครับ นอกนั้นก็กำไรนะครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเท่าทุนด้วย นะ สามใบยังไหวอยู่ เฮ้ย แต่ช้า โอ้โห เชี่ย ไอ้เหี้ยท่านผู้ชม ห้าสิบสิบห้า คุยอะไรครับเนี่ย ขอโทษ ขออภัยคำหยาบด้วย อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ห้าใบ สิบใบ สิบห้าใบ สาม สามใบเลย โอ้โห ซุปเปอร์เกลือครับ triple เกลือก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม สามใบครับ โอเค กันแตกมา ขอสาม สวย รอบนี้คุ้มหมดครับ ไม่มีขาดทุนนะ แต่กล่อง skill บวกห้าแม่งมาน้อยมากเลยดูดิ ได้แค่สี่กล่องเองนะ ดูบวกสี่ ยี่สิบแปดกล่องครับ บวกสาม ยี่ ไอ้สามสิบห้ากล่องครับเหี้ยเสียงหาย โอเค ลดมาสักหนึ่งแล้วกัน ทีละหนึ่งนะ สิบใบสุดท้ายท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์ กดไลค์มาเยอะๆหน่อยคลิปนี้นะครับ จัดไป โอเค คุ้มครับ กำไรครับ กำไร อันนี้ขาดทุนครับ ขาดทุนอีกครับ มันเปิดทีละหนึ่งมันได้ของโคตรกากเลยว่ะท่านผู้ชม เปิดทีละสองทีละสามแม่งก็หมดไวอีก โอ้โห ดูดิ ยังไม่ได้หายใจยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ <laughs> หมดโคตรไวอ่ะร้อยอุ้ย ไอ้เชี่ยอันนี้ อันนี้แพงใช่ไหม น่าจะ หนึ่ง เอ็ม นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่า blue มันไม่แพงเท่า red อ่ะ red แพงกว่า red มันมาใหม่ไง มันก็เลยแพงนะครับ แต่ผมจำไม่ได้น่าจะ หนึ่ง เอ็ม ถ้ามันยังไม่ตกไปมากกว่านี้นะ <laughs> โอเค เปิดต่อครับ เกลือ ปึ๊บ ถ้าได้ สิบสอง เอ็ม เนี่ย ถ้าของรวมทั้งหมดนะ ได้ สิบสอง เอ็ม เรายังถือว่าได้กำไรอยู่นะ น่าจะได้กำไรประมาณ เอ็ม หนึ่งนะครับ รวมหักภาษีออกไปนะ มาใบสุดท้ายท่านผู้ชม ขอพลังจงบังเกิดสำหรับไข่ Amazing ใบสุดท้ายใบนี้ ไป โอเค คุ้มอยู่ แต่ไม่ยังไม่ว้าวสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ของถาวรนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปสรุปราคากันข้างนอกนะครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่ เอ็ม นะท่านผู้ชมสำหรับ หนึ่งร้อย ใบสำหรับไข่ Amazing ในคลิปนี้นะครับ ดูท่าแล้วน่าน่าจะล้นมาเยอะอยู่นะเนี่ย ปีกบลูก็ล้นมานะ เดี๋ยวรับปีกบลูมาก่อนแล้วกันนะ โกดังผมก็เต็มยังไม่ได้ขยายช่องเลยนะ โอ้มีคาตานะ Black Uniform ด้วย โอเค มาคำนวณราคากันท่านผู้ชม กล่อง skill บวกห้าได้มาสี่กล่องนะครับ กล่องละ แปดหมื่นสามพัน เลยเหรอวะแพงจังอะผมตีไป เจ็ดหมื่น แล้วกันนะ ลดลดลงมาหน่อยนะครับ น่าจะขายยากราคานี้ ถ้า เจ็ดหมื่น น่าจะออกไวอยู่ สี่กล่องได้มา สองแสนแปดหมื่น ครับ อ่ะ บวกสี่ได้กี่กล่องเนี่ย บวกสี่ ห้าหมื่น บวกสี่ได้ สามสิบสอง กล่อง ได้มา หนึ่งจุดหก เอ็ม ครับ โห ได้โคตรเยอะ บวกสาม สี่สิบห้า กล่องครับท่านผู้ชม อันนี้กล่องละ สี่หมื่น ตีไป สี่หมื่น แล้วกันนะ อ่ะ ตอนนี้ สามล้านหกแสนแปดหมื่น แล้วนะท่านผู้ชม ปีกบลูหัวละ เจ็ดแสน ครับท่านผู้ชม ไม่แพงนะ ไม่แพง ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สี่จุดสาม เอ็ม แล้วตอนนี้เสื้อสฟิงค์เท่าไหร่เนี่ย เสื้อสฟิงค์ เฮ้ย ทำไมมันถูกจังวะ ของนิกกี้หรอ ถ้าของยังไม่เปิดไม่มี ของนิกกี้สองแสนแปดครับ เลสามแสน เซล่าสี่แสนห้า เวลหกแสน จูนี่หกแสน เหี้ยราคาไหนดีเนี่ยท่านผู้ชม กลางๆแล้วกัน ห้าแสนผมก็ยังขายไม่ออก ผมตีไปสี่แสนแล้วกันนะ เสื้อสฟิงค์ หน้าอันนี้ก็ ร้อยเค นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบเค นะสำหรับเซ็ตโจรสลัด หน้ากางเกง เสื้อ มือ อันละ หนึ่งร้อยสิบเค นะครับ หนึ่งชิ้น ห้าชิ้น แปดชิ้น สิบชิ้นพอดี หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ บวกเข้าไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ตอนนี้ ห้าจุดแปด แล้วนะ เดี๋ยวมาดูแหวนราคาเท่าไหร่ แหวนน่าจะแพงอยู่ แหวน สามแสน ครับ อ่า แล้วก็อันนี้ เอ้ย สาม element ไม่มีว่ะ ท่านผู้ชมไม่มีขายว่ะ ผมตีไปอันละ สามแสน แล้วกัน กลมๆนะ บวกมาอีก เก้าแสน ครับ ตอนนี้ เจ็ดล้านแล้วนะ กางเกงสฟิงค์เท่าไหร่เอ่ย กางเกงสฟิงค์เหี้ยถูกมาก แต่ของจูแพงอยู่นะ อันนี้ก็ตีไป สี่แสน เหมือนเสื้อเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เอ็ม นะครับ มีอะไรอีกที่ต้องบวก Black Uniform Katana อุ้ยละ หกแสนห้าหมื่น อยู่นะ ผมตีไป หกแสน แล้วกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็น แปด เอ็ม ครับ โอเค หมวกโจรสลัดเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย หมวกไม่มีขายว่ะ หมวกนี่ผมตีไปสัก สองแสน แล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ตีไปสอง ตีไป สองจุดห้า เอ็ม แล้วกัน อี พี Booster อันละ หนึ่งแสน ครับ น่าจะได้มาสองกล่องนะ อ่า ได้มาสองกล่องครับ เป็น สองแสน ครับ ตอนนี้ สิบล้านเก้าแสน แล้วนะ ใบบวกได้มา สองร้อยสามสิบห้า ใบครับ ไอ้เหี้ยใบบวกมาเยอะมาก ใบละ สี่พันสองร้อย ครับท่านผู้ชม สองร้อยสามสิบห้า ใบ ตีไปกลมๆ เก้าแสนห้าหมื่น แล้วกัน ตอนนี้ สิบเอ็ดล้านเก้าแสน แล้วนะ มากันแตก สิบแปด ใบครับ ใบละแสนสองตอนนี้ สิบสี่ล้านหนึ่งแสน แล้วนะท่านผู้ชม สิบสี่ล้านหนึ่งแสน ครับ เออ ส่องอีก เก้า อัน ส่องอันละ เจ็ดหมื่น เก้าเจ็ดหกสิบสาม บวกมาอีก หกแสนสาม ครับ เหลือไหนที่ยังไม่บวกอยู่ป่าวะ เหลือพวกเข็มกับสุ่มแก้วอ่ะ สุ่มแก้วอันนี้อันละสองแสน ไอ <laughs> อันละ สองพันสอง นะ ได้มา เจ็ดสิบ อัน บวกมาอีก แสนสี่ บวกเข็มไปด้วยก็บวกมาอีก สองแสน แล้วกัน อ่ะ กลมๆนะครับ ตอนนี้ สิบสี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น ตีไปกลมๆเลย สิบห้า ล้านครับท่านผู้ชม ของรวมทั้งหมดนะที่เปิดได้มานะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่ารวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดเลย ได้มา สิบห้า เอ็ม ครับ ลงทุนไปแค่ สิบ เอ็ม เท่านั้นนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ ห้า เอ็ม ลบภาษีที่เราจะเอาไปขายนะครับ ลบแรงๆเลยไปเลยแล้วกัน เผื่อราคาคาดเคลื่อนด้วยนะครับ กำไรจาก ห้า เอ็ม ตอนนี้ลบภาษีแล้วก็กันราคาของมันตกไม่ตรงตามที่ในสองนี้นะครับ กำไรหน่อๆนะ ผมว่าน่าจะมีประมาณ สาม เอ็ม นะครับ ตีไปเลย สาม เอ็ม หักไปหักไป สอง เอ็ม เลย หักภาษีไปด้วย หักเผื่อราคาของลงด้วยนะครับ ก็ยังกำไรอยู่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม กำไรก็ยังมาอยู่ ก็ยังมีอยู่นะครับ สำหรับไข่ Amazing นี่ขนาดรอบนี้ผมซื้อใบละแสนเลยนะ รอบที่ผมเปิด ห้าสิบ ใบอะผมซื้อมาใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ใบละ แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ใบละ แปดหมื่น นะครับตอนนั้นตอน ห้าสิบ ใบ ใครยังไม่ดูคลิปตอน ห้าสิบ ใบย้อนกลับไปดูได้ อันคลิปนั้นก็ได้กำไรเหมือนกันนะครับ มาคลิปนี้ผมซื้อมาใบละ หนึ่งแสน นะครับท่านผู้ชม แถมยังได้กำไรอยู่อีกด้วย ถ้าผมซื้อรอบนี้ล่ะ ร้อยใบอ่ะ ถ้าผมซื้อมาใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหมือนรอบ ห้าสิบ ใบอ่ะ ผมจะได้กำไรเป็น เจ็ดจุดห้า เอ็ม เลยนะท่านผู้ชม กำไรมันจะเยอะขึ้นมากๆนะ แต่รอบนี้ผมซื้อมาแพงนะครับ มันหาไม่ได้แล้วอ่ะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ วันนั้นคนน่าจะขายกันเยอะ น่าจะตัดราคากันยับนะครับ ก็เลย มันก็เลยมีราคาต่ำมากๆนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับไข่ Amazing ของเราก็เป็นไปตามความคาดหมายก็ได้กำไรมานะครับ ไม่มากก็น้อยแต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับท่านผู้ชมดีกว่าไปนั่งลงดันนานๆแล้วได้กำไรมาแค่น้อยนิดนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone โฟร์ Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ